อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อนรอก่อน ให้คุณมือเนี่ย กินไหลลงยังกับนี่หมดเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ เหยียบไป ใครเขาบอกว่าใครเมืองเป็นใครคะแนน
อืม
ไปที่เขาบอกให้ ครับเอามามามา เตรียมตัวเดินทางกันได้ไป ไปข้างนอก เราได้สบาย มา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 เร็วเร็วเร็ว มามา มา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 
โอ้เดี๋ยว เกือบลื่น
มามามา ซุ่มหนึ่งทายขนมาหน่อยหน่อยซุ่มขาวๆซุ่มมาเฉลี่ย
ไปไหนคนสวยมากินข้าว
ออกมาล้างให้ทุกวันนะนี้
กินไปแหน่ก็ลงไปเล่นน้ำเนาะ